สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมแอดเรนเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับการอัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางใหม่ประจำวันที่ เจ็ด เดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ ก็อีเวนต์ที่มารอบนี้ก็จะเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางสองชิ้นนี้นะครับ ที่เป็นหมวกแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นจี้ที่ดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีจี้เลนหลังประมาณนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า skill เอ่อมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ก็อยู่ในช่องนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นไม่เต็มนะ เดี๋ยวเราไปดูเป็นเวอร์ชั่นแบบ skill เต็มดีกว่านะครับ อยู่ในอ่าอยู่ในตรงนี้นะ <laughs> ตรงนั้นจะ skill ไม่อ่ากดดูไม่ได้นะครับ นี่นะ ก็จะเป็นหมวกคุมเต่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุกกี้บวกสิบห้านะครับ ก็ค่อนข้างแม่นเลยนะ แล้วก็มีป้องกันบังคับย้ายสองครั้ง ใน turn ของฉันโอกาสเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามภายในแถวนะ ก็เป็นจี้ที่ เอ่อ เป็นจี้ที่อาจจะดีก็ได้นะครับ อาจจะเหมาะกับ ตัวละครอย่างเมเรียลหรือว่าตัวละครที่ต้องการใช้ขังคุกแล้วก็ขโมยเงินนะ เพราะว่าน่าจะเหมาะดี อาจจะใช้กับเมเรียล เอลิน เอ่อ ยอมรา หรือว่าตัวละครอย่างไกรทองก็ได้นะครับ ไกรทองที่มี skill เผาเงินภายในแถวนะ ผมว่าก็ น่าจะสามารถ combo ได้นะ เนื่องจากขังคุกแล้วก็ไปขโมยตังภายในแถวได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจี้ที่อาจจะเป็นจี้ทางเลือกสำหรับสายขโมย marble ก็ได้นะ จี้นี้ ก็มาดูจี้ชิ้นถัดไปเลยครับ จี้นี้ก็จะมีเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยัง หก ช่องหน้านะครับ แล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามนะ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นข้ามผ่านทาง แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้ หนึ่ง ครั้ง มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้าย สอง ครั้งด้วยครับ ก็เป็นจี้ที่ น่าจะเหมาะกับตัวละครอย่างมันวอนะครับ แต่ผมว่าไปใช้เป็นเอ่อจี้พวกรถบัสพระจันทร์จะดีกว่านะ จี้นี้อาจจะมีแบบ skill ป้องกันบังคับย้าย สอง ครั้งที่อาจจะแบบ ช่วยได้ดีนะ แต่ว่าเอ่อ meta นี้มันเป็น meta ที่โจมตีทะลุโล่นะครับ ไม่ใช่ทะลุโล่ดิ ทะลุหมวกนะครับ skill ป้องกันแบบนี้มันป้องกันไม่ได้นะ ผมก็แนะนำให้ข้ามชิ้นนี้ไปได้เลยครับ จี้นี้จี้ชิ้นนี้อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าชิ้นอื่นนะ ก็สามารถข้ามได้นะครับชิ้นนี้ เดี๋ยวเราก็มาดูจี้ที่เลนหลังกันดีกว่า จี้ที่เลหลังรอบนี้ก็จะมี หมวกเนรเทศนะครับ จี้นี้ก็เหมาะกับตัวละคร ทุกตัวเลยนะที่ต้องพึ่งเนรเทศนะครับ ใครไม่มีเนรเทศก็ มาหาเป็นหมวกนี้ได้นะ แต่ว่าหมวกนี้จะบังคับต้องมีแบบ skill โล่ซูเปอร์มาช่วยนะครับสำหรับตัวละครที่ไม่มีโล่ซูเปอร์นะ ก็ ใช้คู่กับ เอ่อ อะไรนะใช้คู่กับเกาะลอยฟ้าโล่ซูเปอร์ได้นะครับ <laughs> คิดไม่ออกเนี่ย อ่ะจี้ชิ้นถัดไปก็จะเป็น หมวก โล่ super shield นะครับ ก็เป็นหมวกที่ เอ่ออีเวนต์ dark เอ่ออีเวนต์ <laughs> อีเวนต์ dark รอบแล้วก็มานะครับ ใครที่ทำไม่ทันก็สามารถมาปิดเป็นอีเวนต์นี้ได้นะ สำหรับใครที่แบบชอบเป็นหมวก limited ก็สามารถไปเติม limited ได้นะครับ เอามา เอ่อใช้เป็นหมวกสีฟ้าๆนะ ก็ค่อนข้างเท่ดี อ่า อันนี้ก็ใช้เป็น ใช้ combo กับ ตัวละครที่ไม่มีโล่ซูเปอร์นะครับ แล้วก็ใช้คู่กับหมวกเนรเทศได้นะ ก็ค่อนข้างเข้ากันเลยครับ ใครที่แบบมีจี้ชิ้นนี้ก็ควรจะมีแบบหมวกเนรเทศไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจี้ที่ขาดกันไม่ได้นะ ต้องใช้คู่กันจะได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ อ่ะ จี้ชิ้นถัดไปก็จะเป็น ราชาที่ถูกเนรเทศบอดี้การ์ด จี้ชิ้นนี้มีเนรเทศการทาสีแล้วก็การวิกนะครับ จี้ชิ้นนี้ผมมองว่าสามารถข้ามได้นะ เอ่อใน meta นี้ยังมีตัวละครที่แบบ เอ่อชอบทาสีนี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีเป็นพระอภัยมณีนะ แต่ก็ไม่ได้ เอามาเคาน์เตอร์มากขนาดนั้น อ่าจี้ชิ้นนี้ก็เป็นโดรนฟุตบอลทาสีครับ อันนี้ก็มี ทาสีนะ มียกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็มีป้องกัน skill บังคับย้ายสองครั้งนะครับ ก็เป็นจี้ที่เหมาะกับสายวิกนะ <coughs> เหมาะกับสายวิกนะครับ แต่ว่าใน meta นี้ตัววิกไม่ค่อยมีเยอะนะ ก็สามารถข้ามได้เลย อ่ะ จี้ชิ้นต่อไปก็เป็นรถบัสโลกพระจันทร์นะครับ จี้ชิ้นนี้ก็เหมาะกับตัวละครอย่างมันวอลมากที่สุดเลยนะ มีทั้งขโมยการ์ด มีโจมตีหกช่อง แล้วก็ มียกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างครบเครื่องนะ แล้วก็เหมาะกับตัวละครอย่างมันวอลมากเลย ใครที่แบบมีมันวอลก็สามารถมาปิดได้ครับ จี้ชิ้นนี้นะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการเลหลังของจี้เครื่องรางนะ สำหรับจี้ใหม่ผมก็แนะนำเป็น หมวกแมงกะพรุนมากกว่านะครับสำหรับที่ น่าสนใจมากที่สุดนะสำหรับสองชิ้นสองชิ้นใหม่นะครับ ก็มันเป็นตัวที่อาจจะเหมาะกับตัวละครอย่างสายขโมยมาเบิลนะ อย่างที่ผมว่าครับ ใช้เป็น ขังเอ่ออีกฝ่ายภายในแถว แล้วก็ขโมยมาเบิลรัวๆนะ ก็สามารถ combo ได้นะครับ อาจจะเอาไปแทนเอ่อ แทนอะไรอ่ะ แทนพวก เอ่อรองเท้าโครได้นะครับ จี้ชิ้นนี้นะ แล้วก็สามารถ balance เป็นจี้เครื่องรางใหม่ที่อาจจะขาดเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็สามารถ balance กันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจี้ที่น่าสนใจอยู่ แต่ก็ ใครที่มีรองเท้าโครแล้วแล้วก็เซต ไอเทมแบบครบเครื่องแล้วก็แนะนำให้เป็นข้ามได้เหมือนกันครับ ส่วนจี้ชิ้นนี้ผมก็แนะนำให้ข้ามได้เลยครับ อาจจะ skill น้องดูไม่ค่อยน่าสนใจนะ อาจจะ น่าสนใจแค่พาเอ่อย้ายภายในหกช่อง เอ่อ หกช่องนะครับ แค่นั้น ส่วน skill อื่นก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ยกเว้นค่าผ่านทางกับ ป้องกันบังคับย้ายนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะในเมใน meta นี้ แล้วไอ้ skill เอ่อยกเว้นค่าผ่านทางก็ออกแค่ภายใน turn ของเรานะครับ ก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ วิธีการตามหาก็หา ห้า เอส ทุกชิ้นเลยครับ ต่อไปเราก็มาดูเป็นเอ่อร้านค้ากันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ อันนี้ก็เป็นแสงป้องกันขโมย marble สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ ผมมองว่าไอ้ตรงนี้ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ถ้า fix มาให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทผมก็น่าจะซื้อนะ แต่ตอนนี้มัน สุ่มไปหน่อยนะครับ มันสามสิบนะ อาจจะได้ขั้นต่ำแค่สามสิบก็เลยยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ใครมีงบก็สามารถไปปิดได้นะ อันนี้ก็แนะนำเป็นข้ามดีกว่านะครับ มีโอกาสได้จี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะ ก็มองว่าไป ซื้อชิ้นอื่นดีกว่าครับ ถ้าจะมาซื้อชิ้นนี้นะ ไปซื้อการ์ดตำนานดีกว่าครับ ก็คุ้มกว่านะ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ อะไร ใครที่ยังไม่ปิดก็สามารถมาซื้อได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเช่นกันนะ ไปสุ่มดีกว่า ส่วนแสงอันนี้ก็ราคา หกจุดเก้า ดอลเลยเหรอ อาจจะเป็นพวก เอ่อ แสงพวก อะไรอ่ะ ยกเว้น เอ่อ ยกเลิกการเชิญอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็มองว่าอาจจะเหมาะกับ คนที่แบบ อยากได้แสงเยอะๆนะครับ อาจจะคุ้มก็ได้นะ แต่ผม ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะ อันนี้ก็เป็น สุ่มจี้แพลตินัมนะ มีโอกาสได้จี้ดีเช่นกันครับ เอ่อ ตรงนี้นะ แต่ อาจจะราคาแพงนิดนึง อ่ะ มาดูหน้านี้ครับ หน้านี้ก็ อืม ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะ หน้านี้ อันนี้เพชรก็ สองพัน เพชร <laughs> ผมว่าน่าจะได้ สองพัน เพชรนะครับ เก้าสิบเก้า บาทนะ อันนี้ก็เป็นกล่องการ์ดแบบสุ่มนะครับ แล้วทำไมสุ่มทำไมเนี่ย ส่วนอันนี้ก็ ผมมองว่าไอ้หนึ่ง หนึ่งดาว หนึ่งดาว เก้า เอ้ย สาม สามสิบห้า บาท ผมว่าน่าจะคุ้มสุดนะ หน้านี้ ส่วนอันอื่นมองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ limited นะ ก็มาเติมได้ครับ แค่ สามสิบห้า บาทนะ ส่วนหน้านี้ก็ หน้านี้ข้ามได้เลยครับ ไม่ค่อยน่าสนใจนะ นะ ตรงนี้ก็จะขายแพงกว่าตรงลดราคานิดหนึ่งครับ แพงมา หนึ่ง ดอลลาร์เลยนะ อันนี้ก็เป็นแสงแบบเลือกนะครับ เก้าสิบเก้า บาทเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแสงที่ขายคู่กันแล้วก็ราคาอัพขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมมองว่าไอ้ตรง เอ่อ ตรงกันเชิญแล้วก็กันวิกนี่น่าจะคุ้มสุดนะครับ เพราะว่าแบบ เอ่อ เป็น skill ที่ได้ใช้ทั้งคู่เลย กันวิกก็ค่อนข้างหายากครับ ได้ตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็แนะนำเป็นอันนี้มากที่สุดครับ ต่อไปก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ อ่า หน้านี้ครับ หน้านี้เป็น สามสิบห้า บาทได้ สิบ ใบเลยนะ สามดาว ส่วน เอ่อ อีกช่องก็เป็น เจ็ดสิบ บาท ได้อย่างละสาม เอ่อ ได้อย่างละ สิบ ใบเลยครับ เอ่อ ใครที่จะมาซื้อการ์ดก็แนะนำเป็นหน้านี้มากกว่านะครับ ได้ค่อนข้างคุ้มเลยนะ มีโอกาสลุ้นตัวหายากก็ค่อนข้างเยอะเลย อาจจะปิดเลยก็ได้ครับ ถ้าใครดวงดีๆนะ อ่ะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับ เอ่อ สำหรับใครที่ปิดอีเวนต์ใหม่ก็ขอให้ปิดกันน้อยๆครับ แล้วก็เลือกกันดีๆนะ สำหรับจี้เครื่องรางที่อาจจะ เอ่อ ขาด เอ่อ สำหรับ ไอ ดี ของตัวเองครับ ก็เลือกกันดีๆนะครับ ก็สามารถมาสอบถามผมได้นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ